สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับคอบอลเต็งประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะครับ วันนี้นะครับผมมาด้วยพรีเมียร์ลีกนะฮะ วันนี้คัดมาอยู่ 4 คู่นะครับที่น่าสนใจนะ ก็เดี๋ยวลองฟังกันดูแล้วกันนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับคู่แรกจะเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนคริสตัลพาเลซนะครับเดี๋ยวคู่นี้แมนซิตี้เปิดราคามาถือว่าค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เปิดมาอยู่ที่ต่อ 2 ลูกนะครับ โดยสถิติการพบกันแบบ head to head นะครับในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเป็นแมนซิตี้ชนะไปทั้งเหย้าและเยือนนะครับ 4-2 แล้วก็ 1-0 นะครับ โดยทางด้านของแมนซิตี้ช่วงนี้นะครับผลงานถือว่ากลับมากระเตื้องอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ ถือว่า ผลงานเนี่ยตกไปนิดนึงนะครับเพราะว่า 5 เกมช่วงนี้นะครับเก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียว แล้วก็เสมอ 3 แพ้ไปอีก 1 นะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่แมนซิตี้เนี่ย ไม่ต้องการนะเพราะว่าแมนซิตี้ตอนนี้เนี่ยอันดับค่อนข้างเยอะร่วงนะครับยังต้องการแต้มอยู่ตลอดนะครับก็เพิ่งกลับมาฟื้นได้ตั้งแต่ชนะลูตันทาวน์นะครับแล้วก็ ชนะเซเวนาชเวดาตัวนี้ก็เป็น rotation นะเตะบอลยูฟ่านะครับเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยจริงๆการันตีเข้ารอบไปแล้วนะครับอ่ะ กลับมาดู 5 เกมล่าสุดแล้วกันนะครับก็มีชนะสเวดานะครับมีชนะลูตันทาวน์แพ้แอสตันวิลล่า เสมอสเปอร์นะครับแล้วก็ชนะ RB ลิปซิกนะฮะเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่าเนี่ยแอสตันวิลล่าราคาเป็นรองเล่นในบ้านจริงๆเกมนั้นเนี่ยผมก็มองว่าแอสตันน่าจะยื้อได้แต่ไม่คิดว่าจะชนะ ถึงขั้นชนะ 1-0 นะครับอาจจะยื้อเสมอได้แต่ว่าเกมนั้นแอสตันวิลล่าทำได้ดีจริงๆแมนซิตี้ตอนนี้นะครับถ้าดูในบ้านก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแกร่งนะครับ20 เกมตอนนี้ยังไม่แพ้ใครเกมนี้ต้องมาเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับซึ่งผลงานของพาเลซเนี่ยผลงานแย่มาก 5 เกมล่าสุดเนี่ยยังสะกดคำว่าชนะยังไม่เป็นนะครับเสมอเวสต์แฮมไปแค่เกมเดียวแพ้เอเวอร์ตันแพ้ลูตันทาวน์แพ้บอร์นมัธแล้วก็ล่าสุดแพ้ลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ติดโทษแดงไปอีก 1 ตัวด้วย ซึ่งถือว่าผลงานแบบนี้เนี่ยเจอกับแมนซิตี้ที่ฟอร์มตอนนี้กำลังกลับถือว่ายากลำบากแน่นอนนะครับแถมเกมนี้เป็นพาเลซที่ไปเยือนบ้านแมนซิตี้นะครับดูจากตารางคะแนนตอนนี้แมนซิตี้ตกมาอยู่อันดับ 4นะครับยังต้องการแต้มเพื่อกลับขึ้นไปนะครับก็ถ้าดูเกมนี้ ชนะได้นะครับก็จะมี 36 แต้มก็จะขยับไปเป็นอันดับ3นะครับหรือว่าอันดับ 2 ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับต้องรอดูผลการแข่งขันของอาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่าด้วยนะครับ แต่โดยรวมยังถือว่าต้องการแต้มส่วนพาเลซตอนนี้ มี 16 แต้มก็ไม่ถึงขั้นหนีตายแต่ว่าเกมนี้ถ้าต้องมาเจอแมนซิตี้เนี่ยผมมองว่าพาเลซเนี่ยจะเจียมตัวนะจะอาจจะไม่ได้เปิดหน้าแรกขนาดนั้นนะครับน่าจะเน้นเป็นรับแล้วก็รอสวนกลับมากกว่านะครับถ้าดูในเรื่องของ นักเตะนะครับ ถ้าดูในเรื่องของนักเตะเนี่ยแมนซิตี้นะครับตอนนี้เนี่ยก็ยังถือว่าขาดตัวหลักอย่างเดบรอยนะครับฮาแลนด์มีอาการเจ็บเหลือแต่ก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่าจะลงเล่นได้หรือเปล่านะครับแต่หลักๆตัวอื่นๆเนี่ยก็ยัง ลงให้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของซิลวาโรดี้ฟิลโฟเดนแจ็คเกลิชพวกนี้นะครับถือว่าก็ยังเป็นตัวหลัก อาวาเลสเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวสำรองในเกมอาจจะเป็นขึ้นมาตัวจริงในเกมนี้โดยรวมถือว่าแมนซิตี้เนี่ยยังอยู่ใน ชุดที่ค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับขาด2ตัวหลักแต่ว่าตัวอื่นๆเนี่ยก็ยังทำประตูได้นะครับไคลวอลเกอร์เนี่ยผลงานจัดจ้านนะครับก็ถือว่าแมนซิตี้เนี่ยครบเลยนะครับ ส่วนทางด้านของพาเลซเนี่ยนะครับก็จะมีอายิวนะกองหน้าที่โดนใบแดงนั้นล่าสุดซึ่งถือว่าตรงนี้เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่ใหญ่สำหรับคริสตัลพาเลซนะครับพร้อมกับนักเตะที่เจ็บมาอีกเยอะแยะมากมายเนี่ยเกมนี้ไม่ง่ายแน่นอนนะครับแมนซิตี้ต่อ2ผมมองว่าเกมนี้ยังไงก็ถึงนะครับผมมองว่า 2-0 เนี่ยมีแน่ ลูกที่3ลูกที่4ลุ้นกันว่าไปอีกทีหนึ่งแต่เกมนี้2ลูกยังไงก็ต้องมีในบ้านของแมนซิตี้นะครับดังนั้นคู่แรกวันนี้ผมฟันธงให้ต่อไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ต่อที่คู่ที่2นะครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนฟูแล่ม นิวคาสเซิลตอนนี้อยู่อันดับ7นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนฟูแล่มอันดับ10นะครับถ้าดูผลงานแบบ head to head เนี่ยล่าสุดเนี่ยนิวคาสเซิลทำได้ดีกว่านะครับ2เกมล่าสุดนิวคาสเซิลชนะไป 4-1 แล้วก็ 1-0 นะครับ อ่ะเรามาดูผลงานช่วงนี้กัน นิวคาสเซิลนะครับผลงานช่วงนี้5เกมล่าสุดชนะเพียงแค่เกมเดียวนะครับชนะเพียงแค่แมนยูเสมอกับ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแพ้เอเวอร์ตันแพ้สเปอร์แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งแพ้เอซีมิลานไปเมื่อวาน ขอไปวันก่อนนะครับวันที่14เนาะก็การเล่นในบ้านของนิวคาสเซิลเนี่ยถ้าดูในโดยรวมถือว่าใช้ได้เลยชนะมา3จาก5แพ้เพียงแค่ดอร์ทมุนด์กับ AC ในลีก3เกมชนะหมดไม่ว่าจะเป็นแมนยูเชลซีอาร์เซนอลนะครับ วันนี้เนี่ยต้องมาเจอกับฟูแล่มตอนนี้บอกได้เลยบอลได้ใจนะครับ5เกมล่าสุดฟูแล่มชนะไปถึง3จาก5เกมแพ้ไป2เกมแพ้แอสตันวิลล่าที่ ผลงานยอดเยี่ยมในช่วงหลังกับแพ้ลิเวอร์พูลที่ผลงานเยี่ยมเหมือนกันนะครับถือว่าไม่ได้แย่นะที่ฟูแล่มจะแพ้นะครับแพ้ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้เพียงแค่ลูกเดียวด้วยในเรื่องของการกินราคาก็ยังกินราคามาได้ ชนะวูฟชนะนอตติงแฮมชนะเวสต์แฮมนะครับโดยรวม3เกมล่าสุดเนี่ยเป็นการเล่นในบ้านที่ชนะมานะครับเกมนี้จะต้องออกไปเยือนเขาแต่ในเรื่องของการกินราคาฟูแล่มยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่กินราคาเกินครึ่ง นะครับก็ยังถือว่าน่าสนใจนะฟูแล่มฟอร์มดีนะครับต้องมาเจอกับนิวคาสเซิลที่ผลงานช่วงนี้ฟอร์มตกนะครับ สำหรับคู่นี้เนี่ย ผมมองว่า ถ้าดู head to head โอเคนิวคาสเซิลดีกว่าแต่ถ้าดูผลงานโดยรวมตอนนี้ผมมองว่าฟูแล่มนะน่าจะน่าลุ้นกว่านะครับ ฟูแล่มนิวคาสเซิล สำหรับคู่นี้นะครับนิวคาสเซิลตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีทิปเปียนะที่มี ติดโทษแบนอยู่1ตัวที่เหลือนักเตะเจ็บอื้อนะครับพวก โจวิลล็อกอะไรพวกนี้ถือว่าสำคัญนะครับนิกโป๊ปอย่างเงี้ยตัวสำคัญนะฮะมีอาการบาดเจ็บหมดเลยชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดรองลงมานะอาจจะไม่ได้เต็มที่ ผมมองก็ไม่ได้แย่แหละแต่อาจจะ ชนะยากซะหน่อยสำหรับฟูแล่มชุดนี้นะครับฟูแล่มชุดนี้ถือว่าใช้ได้เลยมีวิลเลียมเจ็บเหลืองนิดนึงนะครับจริงๆวิลเลียมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผลงานช่วงหลังทำได้ดีมาก นะครับ แต่ตัวอื่นๆเนี่ยก็ยังพร้อมนะครับชิมิเนสอะไรพวกนี้นะครับถือว่าเกมนี้นิวคาสเซิลไม่ง่ายแน่นอนนะครับเจอกับฟูแล่มชุดได้ใจนะ สำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าฟูแล่มขาขึ้นตอนนี้เนี่ยไม่แพ้ นิวคาสเซิลนะครับเกมนี้ลุ้นเสมอหรืออาจจะชนะได้ด้วยซ้ำ นะครับราคามารองแบบนี้สวยๆสบายๆครึ่งลูกนะครับวางได้เลยนะครับดังนั้นคู่ที่2วันนี้ฟันธงรองฟูแล่มนะครับ ต่อในคู่ที่3นะครับเป็นทางด้านของเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเชฟฟิลด์นะครับเชลซีตอนนี้อันดับ12นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเชฟฟิลด์อันดับ20นะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานทั้งคู่กัน จากสถิติการพบกันแบบ Head to Head นะครับ2เกมล่าสุดก็จะเป็น FA กับ Premier League นะครับเป็นเชลซีชนะได้ทั้ง2เกม 2-1 แล้วก็ 2-0 นะครับถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมตั้งแต่ปี 2021 นะฮะเกมนี้เชลซีต้องมาเจอกับเชฟฟิลด์ที่เพิ่งเลื่อนชั้นกลับขึ้นมานะฮะ5เกมล่าสุดของเชลซีตอนนี้นะครับชนะเพียงแค่1เสมอ1นะครับแล้วก็แพ้ไปอีก3แพ้นิวคาสเซิลแพ้แมนยูแพ้เอฟเวอร์ตัน ถือว่าเชลซีผลงานตอนนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับ การเล่นในบ้านของเชลซี5เกมล่าสุดชนะ2เสมอ1ชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับมีแพ้เบรนท์ ชนะแบล็กเบิร์นชนะไบรตันเสมอแมนซิตี้เสมออาร์เซนอล โดยรวมถือว่ากลางๆนะเกมนี้ต้องมาเจอกับเชฟฟิลด์นะครับ เชฟฟิลด์เนี่ยผีเข้าผีออกนะครับผลงานจริงๆถ้าดูในเรื่องการกินราคาเนี่ย ถือว่าก็ไม่ได้แย่นะก็ถ้าดู ขอนับสัก10เกมแล้วกัน2 4 6 8 10 10เกมล่าสุดนะครับแพ้ไปอยู่5เกม นะครับกินราคา4ยก1เกือบครึ่งนะผมมองว่าในเรื่องของการกินราคาเนี่ยเชฟฟิลด์ก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นขนาดนั้นถ้าเทียบกับอันดับที่อยู่อันดับ20นะครับแต่กินราคามาประมาณ 40% ถือว่าไม่ได้แย่ นะครับการเล่นนอกบ้านช่วงหลังไม่ค่อยดีเกมนี้นะถ้าเจอกับทีมเขี้ยวๆเนี่ยอาจจะมองว่าค่อนข้างจะต่างนะแต่ว่าถ้าเจอกับเชลซีตอนนี้เนี่ย แล้วก็ในเรื่องของราคาต่อรองนะครับมาค่อนข้างที่จะแรงด้วย ถือว่าเกมนี้จริงๆเชฟฟิลด์น่าลุ้นนะครับผมมองว่าน่าลุ้น ชนะ2เสมอ2แพ้12ส่วนเชลซีชนะ5เสมอ4แพ้7นะครับเกมนี้ในเรื่องของราคาต่อรอง 1.75 นะครับ แล้วก็เรื่องตัวนักเตะ เชลซี เชฟฟิลด์ ในเรื่องนักเตะนะครับเชฟฟิลด์เนี่ยนะครับก็จะมีโรบินสันนะครับแจ็คโรบินสันเจ็บอยู่ตัวหนึ่งขอไปโดนใบแดงอยู่ตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็มีนักเตะเจ็บอยู่ประมาณ5-6 ตัวนะครับส่วนทางด้านของเชลซีเนี่ยก็อื้อเหมือนกันตัวหลักๆเช่นเบนชิเวลริสเจมอย่างเงี้ยฮะตัวหลักๆนะหายไปค่อนข้างที่เยอะนะครับรวมๆกันเนี่ย10 คนต้องมีนะสำหรับเชลซี นะครับก็หน้าเป้าก็จะเป็นแจ็คสันนะครับในวันนี้นะครับไพรเมอร์ ถือว่าเชลซีเนี่ย จริงๆเนี่ย ก็อาจจะมองว่าไม่ได้แย่นะแต่ผมมองว่าเชฟฟิลด์วันนี้ก็ไม่ได้แย่เหมือนกันล่าสุดเพิ่งเรียกความมั่นใจชนะมาได้ในเกมนัดล่าสุดเกมนี้บุกมาเยือนเชลซีด้วยราคาเป็นรอง กว่า 1.75 นะครับเกมนี้เนี่ย โดนยิง1ลูกเนี่ยยังกินเต็มสบายๆนะครับโดนยิง2อาจจะลุ้นยก ก็ยังถือว่าน่าสนใจนะครับโอกาสทางด้านของเชฟฟิลด์วันนี้เนี่ย ผมมองว่า เอา safe เนี่ยอาจจะกดที่ราคาที่2ลูกด้วยซ้ำ นะครับลองไปสบายๆกดอยู่ในสเต็ปอย่างเงี้ยนะครับลุ้นว่าแพ้ไม่ขาดดีกว่าผมมองว่าเชลซีเกมนี้มีโอกาสเสมอซะด้วยซ้ำแต่ได้เชฟฟิลด์ชนะอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าถ้าแพ้ไม่ขาด หรือว่าเสมอเนี่ยผมว่ามีลุ้นนะครับประมาณ 60% นะความมั่นใจสำหรับคู่นี้นะครับก็สำหรับคู่ที่3วันนี้เนี่ย ผมมองว่าเชฟฟิลด์ต้านไหวไม่น่าแพ้ถึง2ลูกอย่างแย่ๆอาจจะอยู่ประมาณ 2-1 1-0 นะครับก็เกมนี้ฟันธงรองเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ปิดท้ายคู่ที่4นะฮะคู่ที่4วันนี้เนี่ยจะดูกันที่บอร์นมัธเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลูตันทาวน์นะครับ14 พบอันดับ18ราคาต่อรอง1ลูกถือว่าถ้ามองแค่อันดับราคาต่อแบบนี้ถือว่าแพงมากเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมมันถึงแพงนะครับ ผลงานการพบกันของคู่นี้เนี่ย ลูตันทาวน์กับบอร์นมัธนะครับ2เกมล่าสุดเนี่ยเจอกันใน แชมเปี้ยนชิพนะครับ2021ถึง2022นะครับบอร์นมัธชนะ1เกมลูตันทาวน์ชนะ1เกม ทั้งคู่เนี่ยนะครับต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งในฤดูกาลนี้โดยทางด้านของบอร์นมัธเนี่ยถือว่าผลงานตอนนี้ดีมากนะครับ5เกมล่าสุดเป็นพรีเมียร์ลีกล้วนๆนะครับชนะทางด้านของนิวคาสเซิลมาได้นะครับชนะเชฟฟิลด์ได้อันนี้ไม่แปลก เสมอกับแอสตันวิลล่าได้ที่ผลงานจัดจ้านชนะ แมนฯ ซิตี้ได้นะครับ ชนะคริสตัลพาเลซถือว่าทำได้ดีแล้วก็ล่าสุดเนี่ยตบแมนยูไปถึง 3-0 ถือว่าผลงานดีมากๆในเรื่องของการกินราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับผลงานขนาดนี้กินไปเลย5เกมติด นะครับการเล่นในบ้านก็ครึ่งๆกลางๆแล้วกันนะครับไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างลูตันที่เพิ่งกลับมาพรีเมียร์ลีกนะครับ ถ้าดู 5 เกมล่าสุดของลูตันเนี่ยในเรื่องของการกินราคาใช้ได้เลยนะผมมองว่าไม่ได้แย่ กินราคามาถึง4จาก5เกมนะครับถึงแม้ว่าผลงานโดยรวมเนี่ยจะแพ้ไปถึง4จาก5เกมสลับกันเลยกินชนะเพียงแค่เกมเดียว นะครับผลงานโดยรวมถือว่าดีมากการเล่นนอกบ้าน ก็ค่อนข้างที่แย่นะ ถ้าผลงานแบบนี้เนี่ย ราคาต่อ1ลูกนะครับผมมองว่าลุ้นบอลมัดดีกว่าไม่น่ายากนะครับถึงขั้นล่าสุดตบแมนยูมาได้นะครับไม่ธรรมดาเสมอแอสตันวิลล่ามาได้ไม่ธรรมดานะครับในอันดับ14ตอนนี้นะครับจริงๆคู่นี้เนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงตัวนักเตะเลยนะครับผมมองว่าสบายๆนะเกมนี้ทางด้านของ เจ้าบ้านอย่างบอลมัด เก็บแน่นอนนะครับจะลุ้นลูก2ลูก3ว่ากันอีกทีแต่ผมว่าลูกแรกเนี่ยมีแน่ๆสกอร์ที่คาดคู่นี้ผมมองว่าบอลมัดชนะ 2-0 ถึง 3-0 น่าจะลุ้นได้นะครับที่ราคาต่อ1ลูกนะอย่างต่ำๆ1ลูกวันนี้มีแน่นอนนะครับความมั่นใจคู่นี้ประมาณ 80% ดังนั้นคู่ที่4วันนี้นะครับฟันธงต่อบอลมัดนะครับ4คู่นี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ คู่ที่ผมพูดไปเนี่ยผมชอบทั้งหมดเลยนะครับก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะก่อนจากกันวันนี้ใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบใจฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องคอบอลเต็งกันด้วยนะครับคู่แรกเป็น แมน ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนคริสตัลพาเลซคู่นี้ฟันธงต่อแมน ซิตี้ คู่ที่2นะครับเป็นนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนฟูแล่มคู่นี้ฟันธงรองฟูแล่ม คู่ที่3นะครับเป็นทางด้านของเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่นี้ฟันธงรองเชฟฟิลด์ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นบอลมัดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลูตันทาวน์คู่นี้ฟันธงต่อบอลมัด4คู่วันนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ